สวัสดีนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะส่องอัปเดตแล้วก็ปั้นเจ้าตัวใหม่กันนะครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนของตรงแบนเนอร์ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง คุกกี้ตัวใหม่นะครับชตเลินนะครับผมแล้วก็ กิจกรรมนะครับ สอบปลายภาค มีโหวตคุกกี้แห่งปี อันนี้น่าสนใจนะครับ คุกกี้ที่ได้อันดับหนึ่งจะได้รับ skin วาเลนไทน์ครั้งนี้ไป เดี๋ยวจะไปดูในส่วนนั้นกัน แล้วก็อันนี้ skin แล้วก็ skin เยลลี่ครับ ประกาศคร่าวๆกิจกรรม skin ใหม่กาแฟตู้สุ่ม skin นะครับ skin เยลลี่คุกกี้แห่งปี แล้วก็แกรนด์แชมเปี้ยนลีกนะครับผม season โคลเบอรี่ ดี อะไรเนี่ย ขยายเวลากิจกรรมผู้เล่นใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มีการ buff เจ้าตัวพิซซ่า พิซซ่าเนี่ย เพิ่มคะแนนเยลลี่ชิ้นพิซซ่าส่งพิซซ่าส่งพิซซ่าจำนวนมาก จังหวะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ ไม่มีอะไรปรับ แล้วทีรามิสุอ่ะ ทีรามิสุ โอ้ทีรามิสุก็จังหวะเท่าที่ดูก็เหมือนเดิม ก็คือเพิ่มคะแนนนั่นนั่นนี่นี่ แล้วโคเบอรี่อ่ะโหโคเบอรี่ปรับเยอะจัง <laughs> เปลี่ยนแปลงให้ไม่ใช้ฟังก์ชันความเร็วคงที่เมื่อขี่ อ้าวแสดงว่ามัน speed แล้วพุ่งแล้วดิ เอ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับ ลดพลังชีวิต 20 หน่วย ลดระยะเวลา cool time 3 วิก็คือ ตายเร็วขึ้นแต่ skill ได้ถี่ขึ้น แล้วก็เพิ่มคะแนน ต่างๆนะครับ อมยิ้ม อมยิ้มยังไม่ buff นะครับแต่อมยิ้มเดี๋ยว patch หน้าก็ buff อยู่ดี เพราะว่าเดี๋ยวจะมี skin ใน patch หน้านะครับ และสัตว์เลี้ยงพิซซ่าสัตว์เลี้ยง แต่พิซซ่าเมื่อก่อนนี่เป็นตัวทำแต้มดุจัดเลยนะ ผมจำได้ สมัยที่มันมาโอ้โหอย่างเอานะครับ ไม่รู้ว่า buff มารอบนี้จะขนาดนั้นเลยไหม แล้วก็ นี่สัตว์เลี้ยงทีรามิสุนี่เหมือนจะมีปรับด้วยนะครับผม Challenge มา ดูในส่วนของตู้กาชาดีกว่านะครับ เดี๋ยวตัวใหม่เดี๋ยวเราให้มาเคลียร์นะ มีสมบัติใหม่มา patch ที่แล้วอ่ะผมเพิ่งตามเก็บสมบัติครบหมดแล้วนะครับผม แล้วก็มี skin อ๋อ นี่เหรอ ผมบอกตรงๆว่า patch เนี้ยผมไม่ได้สุ่ม เพราะว่าเรามีตัวผลึกดาวสายรุ้งเยอะอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ skin เยลลี่ โอเค แล้วก็โหมดนะครับ นี่มีแกนแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าผมผ่านเข้าไหมวะ เราในหัวอาจจะถ้าผมไม่ผ่านผมอาจจะต้องกดเพชรเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวขอดูร้านแพ็กเกจแล้วก็ฝากร้านสปอนเซอร์ช่องเรานะครับ ร้าน Cookie Land Shop นะครับ รับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมไวปลอดภัยนะครับ Cookie Land Shop อันนี้โอ้นี่แพ็คอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้แพ็คเน้นสุ่มเหรอ อันนี้แพ็คสมบัติไอ้กล่องนี่ หีบสมบัติ Legendary ลึกลับ การันตีสมบัติ Epic หรือ Legendary ที่สามารถอัปเกรดได้ มีโอกาสเจอสมบัติ Epic อ๋อ นี่ไงอันซ้ายสมบัติ Epic อ๋อ ก็คือการันตีของที่มันไม่ตัน ที่เรามีใน ID เหรอ ถ้ายังไม่ปลดล็อกแน่เลย ผมว่าถ้าที่ปลดล็อกแล้ว ถ้ายังไม่ปลดผมไม่มั่นใจว่าจะมีโอกาสเจอไหมนะ เอ้ย ไม่ดิ ก็มีโอกาสเจอดิสมบัติมันไม่เหมือนคุกกี้นะครับ ไม่มั่นใจเลยว่าแพ็คนี้ เพิ่งเคยเจอแพ็คแบบนี้ อันนี้ทั่วๆไปนะครับ อันนี้นานแล้ว อันนี้นานแล้วผมเห็นมันเด้งอยู่นะครับ skin เยลลี่โอ้รอบนี้โชคดีผมมีดองจากรอบที่แล้วนะครับ อันนี้เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรสุ่มได้50ครั้งเลยเหรอเยอะจังอ่ะ อ๋อสุ่ม skin คุกกี้ได้50ครั้งนะครับผม โอ้โห เยอะนะ เยอะเยอะนะครับ ก็อันนี้ก็25แล้ว ลูกบาศก์ก็25 <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของกิจกรรมต่อ ผมเห็นมันมี skin กาแฟนี่ อันนี้รอบนี้เป็น mission สมบัติอันนี้นะครับผม รางวัลตาประทับ เนี่ย เฮ้ย เหมือนมัน reset ไหม ขอดูหน่อยนะ รายการรางวัลเนี่ย skin โอ้ยกาแฟก็ยังอยู่ในนี้เนี่ยอ้าวเวรกรรม ต้องมานั่งทำใหม่อันเนี้ย นะครับ แต่ skin ตัวนี้ผมเฉยๆนะ มันไม่ได้รู้สึกสวยมากแต่ ต้องเก็บอยู่ดีป่าวะ <laughs> เนี่ยมันเต็มแล้วแต่ถ้าไม่มี skin มันก็แปลกๆนะครับ ก็ต้องเอาอยู่ดีอะผมอะ มาตามถึงเวลา ตามเจ้าตัวใหม่นะครับชัตเตอร์เลินนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยง โอ้คลิปที่แล้วอะอัปเดตที่แล้วมั้งหรือ2รอบที่แล้วผมลืมตี candy ไว้รอบนี้ไม่ลืมรอบนี้ไม่ลืมนะครับ ปรากฏลืมแหม <laughs> มีเหมือนจะมีตัดผลด้วยใช่ไหมตัดผลช่างมันไว้ก่อน เพราะผมเล่นไว้นะครับ มาอัปเกรด ใช้ความสามารถ อัพ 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 ขวดเหลือๆครับ เบรกเอาสุ่มให้เราเยอะมาก <laughs> นี่ level up ไหม3 4 5นะครับ อุ้ย อ๋อเทรามิสุผมต้องแลกซะหน่อยละ 6,000 นะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นหา อันนี้เอาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมหาเวลามาแลก มีเวลาให้เล่น1เดือน สบาย โอ้ย ขอให้รู้สึกถึงความจริงใจ ทำไมฉายามัน abstract อย่าง <laughs> อ่ะ สัตว์เลี้ยงต่อ อันนี้ combo กับสมบัติใหม่นะครับ ลูกพี่สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เกี่ยวกับพลังชีวิตนะครับผมเนี่ย5หน่วย จบที่10หน่วยแน่เลย เกมชอบทำตัวเลขนี้นะครับ ที่เหลือต้องใช้คริสตัลแล้วครับ นี่10หน่วยจริงด้วยนะครับ ต่อไปก็ในส่วนของ candy วิเศษนะครับ candy วิเศษเอ๊ะเดี๋ยวก่อน เหมือนว่าตรงนี้มันจะมีนี่ รับตรงนี้ก่อน อย่างน้อยประหยัดผงได้นะครับ นิดหน่อย นี่15อันเอาก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวผมเพชรกลับมาหลักแสนนะ ไม่ได้กลับมาหลักแสนนานมากนะครับ เพราะว่าอัปเดตที่แล้วโอ้ผมเติมแพ็คไปเยอะอยู่ แล้วก็นั่งเล่นหา มันจะมีพวกของแจกของนั่นอะไรนี่เราก็เก็บไปนะครับ นี่ แต่ไม่รู้คลิปนี้จะเสียงงงๆป่ะนะ เพราะว่าถ้าใครสังเกตอะ ปกติคลิป OvenBreak อะผมจะแบบโอ้โห ลงแบบสายอะ เพราะว่าปกติผมตื่นเวลานั้น แต่เกมมันชอบอัปเดตเช้าไง รอบนี้ก็ดักหน้าเกมเลย ตื่นเช้าแม่งตามเกมนะครับ คือ8โมงเนี่ย แต่ละคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ปกติสำหรับผมเนี่ยมันคือเช้ามากครับ เพราะปกติผมตื่นเที่ยง <laughs> เรียบร้อยนะครับ ตันเรียบร้อย แล้วก็เหลือไปแลกกันดีกว่า นี่ รอบนี้นี่ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเราไม่มีคลิปสุ่มนะครับ เพราะว่าดาวเกลือเยอะสุ่มไปก็ไม่สนุกอยู่ดีอ่ะ ก็แลกเอาดีกว่า ครบ พิซซ่าต่อนะครับ ครบ เหลือโคลเบอรี่เนาะนะครับ <laughs> ใส่กันเลยนะครับ let's go แล้วก็ทีรามิสไม่พิซซ่านะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ